เผาผี ผมเกิดและเติบโตในต่างจังหวัด ที่นั่นยังมีงานศพแบบโบราณที่เรียกว่า เผาผี คือการจัดพิธีเผาศพที่เมรุวัด ตอนเด็ก ๆ ผมกลัวมาก เวลามีงานศพทีไร ผู้ใหญ่ก็มักจะเล่าให้ฟังว่า ตอนกลางคืนวิญญาณจะวนเวียนอยู่รอบ ๆ เมรุ รอวันละจากร่าง คืนหนึ่ง ผมถูกแม่ใช้ให้เอาข้าวไปให้พระที่วัด พอดีตรงกับวันที่จะเผาศพพอดี บรรยากาศเงียบวังเวง ลมเย็นพัดมาตลอดเวลา พอเดินผ่านเมรุ ก็เห็นโลงศพตั้งอยู่บนเชิงตะกอนเงียบ ๆ เหมือนไม่มีอะไร แต่สายตากลับสะดุดกับเงาดำที่ยืนอยู่ข้างโลง ตอนแรกคิดว่าเป็นญาติผู้ตาย แต่พอเพ่งมองดี ๆ เงานั้นสูงเกินคนธรรมดา ดวงตาสีแดงเรืองในความมืด เหมือนจ้องมาที่ผมโดยตรง หัวใจเต้นแรงจนแทบจะหลุดออกมา ผมรีบก้าวเท้าเร็วขึ้น แต่ยิ่งเดินกลับได้ยินเสียงฝีเท้าตามมาติด ๆ ผมหันไปอีกครั้ง ไม่มีใครอยู่ แต่โลงศพที่ปิดสนิทกลับสั่นไหวเบา ๆ ราวกับมีใครดิ้นอยู่ข้างใน เสียงครางต่ำ ๆ ดังลอดออกมาว่า “หนาว ร้อน ช่วยกู” ผมขนลุกไปทั้งตัว รีบวิ่งไปที่กุฏิพระทันที พอเล่าเรื่องที่เห็นให้พระอาจารย์ฟัง ท่านเพียงยกมือขึ้นแล้วส่ายหัว บอกว่า “อย่าไปสนใจ มันเป็นแค่ดวงวิญญาณที่ยังไม่ยอมไป ยิ่งเรากลัว มันก็ยิ่งตาม” เช้าวันรุ่งขึ้น ผมไปดูที่เมรุอีกครั้ง ศพถูกเผาไปหมดแล้ว แต่สิ่งที่ทำให้ใจผมหยุดเต้นคือ ขี้เถ้าที่กองอยู่ มีรอยเท้าดำไหม้เหมือนคนเหยียบออกมาเดินทิ้งไว้รอบเชิงตะกอน ถ้าชอบคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม และคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ